ฟ้าสั่งข้ามา เปิดนรกโลกัน ส่งเหล่าอันธพาล ลงคุมชั้นเวจี คนเลวไม่มีเงาหัว คน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเพลงประกอบละครหนังบู๊นะครับผมไม่ใช่หนังเป็นละครบู๊นะครับของทางช่อง3นะครับนั่นก็คือเรื่องชุมแพ ชุมนุมอิทธิพลเถื่อนนั่นเองนะครับผมชุมแพของทางเวอร์ชันช่อง3ครับเมื่อวานนี้ครับผมเขาได้ปล่อยตัวเพลงนะครับผมเพลงประกอบละครมาแล้วที่แบบว่าเป็นเพลงที่แบบว่าเขาใส่เป็น sound ให้กับตัว teaser ของเรื่องชุมแพนะครับเมื่อวานนี้ปล่อยเต็มเพลงมาแล้วนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยที่ผมกำลังทำคลิปอยู่เนี่ยประมาณยอดวิวประมาณ 5,000 กว่าวิวแล้วนะครับทุกคนเคยฟังกันหรือยังก็ไปหาฟังกันนะครับผมเพลงชุมแพชื่อเพลงว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลไม่ใช่เพลงอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลครับขับร้องโดยแจ๊บ The Richman Toy นั่นเองนะครับไปหาฟังกันได้แต่วันนี้ผมจะมาเอามาให้ทุกคนฟังด้วยนิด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 หน่อยๆนะครับผมเอามาให้ฟังสัก15 วิแล้วกันเพื่อไม่ให้โดนลิขสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวเราจะไปย้อนนะครับผมฟังของทางเวอร์ชันเก่าด้วยว่าเฮ้ยของทางเวอร์ชันเก่าเนี่ยในอดีตเนี่ยประมาณแบบ10 กว่าปีแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมมันแบบว่าเฮ้ยมันรู้สึกปลุกใจไหมนะครับผมแล้วในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าทางเวอร์ชันเก่าเป็นของอาหลองภักดีวิจิตรใช่ไหมอาหลองภักดีวิจิตรเนี่ยเขาจะทำเพลงประกอบละครเนี่ยจะแบบว่าจะต้องมีชื่อหนังนะครับผมชื่อละครเนี่ยอยู่ในเพลงด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องทองอังกอร์ชุมแพอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเนื้อเพลงอยู่ในเพลงนะครับผมต้องมีเนื้อชื่อเรื่องอยู่ในเพลงนะครับก็ต้องบอกว่าของทางเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็จะชื่อเพลงว่าชุมแพเลยครับร้องโดยคุณกันภักดีวิจิตรนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่าของทางเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมไปลองฟังกันดูฮะ
ตำนานอันธพาลครองเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับเพลงประกอบละครชุมแพในของทางเวอร์ชันช่อง7ในอดีตนะฮะก็มันจะประมาณนี้แหละเพราะว่าถ้าเราแบบดูหนังบู๊สมัยก่อนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเพลงแบบเนี้ยมันก็เพราะดีนะมันแบบว่ามันขับร้องโดยคุณกันภักดีวิจิตรเนี่ยเพลงมันจะแบบออกแนวแบบเฮ้ยแบบปลุกใจนิดนึงอ่ะมันแบบออกแบบแนวปลุกใจแบบว่าสู้แบบว่าเฮ้ยจะแบบต้องการออกไปสู้อะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเรามาฟังของทางเวอร์ชันช่อง3กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอพูดถึงก่อนแล้วกันทางเวอร์ชันช่อง3เนี่ยชื่อเพลงว่าอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลนะครับผมขับร้องโดยแจ๊บ The Richman Toy นะฮะเพลงนี้ก็จะถ้าฟังแล้วเนี่ยผมฟังแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของแบบว่าลูกทุ่งนะครับผมเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งออกแนวแบบ คล้ายๆเพลงประกอบแหยมเอ้ยไม่ใช่คล้ายๆคล้ายๆเพลงไอ แต่งงานกันนะแบบว่าออกแนวสไตล์แบบเป็นแบบลูกกรุงลูกทุ่งลูกกรุงออกแนวลูกกรุงแบบว่าแบบโจ๊ะโจ๊ะหน่อยนะครับผมก็น่าจะเข้ากับยุคสมัยของละครนะครับผมที่ใช้นะครับผมก็แบบละครเนี่ยย้อนยุคไปแบบโอ้โหหลายปีมากนะครับผม2515นะ แบบว่ามันนานมากนะครับผมก็คือแบบว่าเพลงก็เลยแบบต้องใช้แบบแนวนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
ไม่ว่าบุกน้ำลุยไฟยังไงไม่มีข้อแม้ จะทวงความยุติธรรมและความสุขอันงดงามให้กลับมาสู่ชุมแพ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็เล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าอยากฟังเวอร์ชันเต็มเนี่ยก็ไปหากันได้นะครับผมชื่อเพลงว่าอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลนะครับผมขับร้องโดยแจ๊ป The Richman Toy นะครับประกอบชุมแพเวอร์ชันช่อง3นั่นเองนะครับใครชอบเวอร์ชันไหนนะครับผมก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมว่าเฮ้ยเวอร์ชันนี้ชอบเวอร์ชันนี้ชอบอะไรอย่างงี้ครับผมสำหรับผมก็ดีทั้ง2เวอร์ชันนะฟังแล้วก็รู้สึกเพลินดีสำหรับเวอร์ชันใหม่นะครับส่วนเวอร์ชันเก่าก็ฟังแล้วก็รู้สึกปกใจมันเป็นแบบมันเป็นตำนานอะแต่ว่าเวอร์ชันใหม่นี่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เด่นคุณร้องพระเอกตัวพระเอกก็ร้องแต่ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งน่าจะเป็นเพลงช้าน่าจะมีเพลงช้านะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ผมมาแบบเหมือนเป็นการรีวิวเพลงแล้วกันรีวิวเพลงละครบู๊นะฮะโอเคครับในเมื่อมีละครมาแบบว่ารีเมคอีกแล้วนะครับผมเราอาจจะได้กลับมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างตัวละครนะครับผมฤดูกาลแห่งการแบบว่าอาจจะถ้าพวกคุณสำหรับพวกคุณก็จะเรียกว่าเฮ้ยเป็นการเปรียบเทียบตัวละครนั่นเองแล้วก็จะมีคนด่าผมเยอะแยะมากมายว่าทำไมต้องเปรียบเทียบทำไมต้องทำให้นักแสดงก็นู่นนี่นั่นแต่ว่าสำหรับผมเป็นการแบบว่าการเล่น character เดียวกันใน2ตัวละครนะครับ สำหรับผมแบบว่าจะดูว่าแบบเฮ้ยนักแสดงเนี่ยเขาสื่อสารในบทบาทเดียวกันเนี่ยแตกต่างกันเยี่ยงไรเองสำหรับผมนะถ้าแบบว่าสำหรับผมเนี่ยจะต้องแบบว่าต้องดูก่อนว่าตัวเสือเพิกเนี่ยเปิดตัวเนี่ยใครอลังการกว่ากัน ต้องรอว่าให้ละครมันฉายก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเหมือนกันนะรอติดตามด้วยกันฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะต้องไปกันก่อนแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ฟ้าสังฆามา เปิดนรกโลกัน ส่งเราอันธพาล ลงคุมชั้นเวจีคนเลวไม่มีเงาหัว คนชั่วไม่ปลายดีได้เวลาคิดบัญชีตามบทขยี้ให้วอดวายต้องถล่มไม่ราบ ปลาไม่เรียก ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานนั้นตดปานของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ รักสังฆามา ปกป้องคุ้มครองเธอ อบอุ่นใจเสมอ หากต้องเจออันตรายและเพื่อคนที่ข้ารักเพื่อภาระอันยิ่งใหญ่จะประจันหน้าเมื่อใดข้าสู้สุดใจเพื่อชุมแพ ต้องถล่มไม่ราบ ลาไม่เรียบ ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ งานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ